หอยนามาแล้ว หอยนามาแล้ว ใหม่จากรถสดจากตุรกี เราจะจอดบริการท่านเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเอง สวัสดีครับ ครับผม มื้อนี้มาตำหอยนาครับ ต้มประมาณ ห้า นาทีครับผม สุกแล้วเอาขึ้นมาพักไว้เลยครับ จากนั้นครับไปเริ่มการตำเลยครับผม ใส่พริกตามชอบความเผ็ดครับ พริกกระเทียมครับ โขลกเลยครับ ง่ายๆครับผม ปรุงรสด้วยผงชูรสครับ น้ำตาลครับ น้ำบักขาม กะเอาล่ะครับ บักนาวครับ มันต้องออกส้มนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเลน คันมีบักกอกก็ใส่ครับ บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ยั่วๆแล้วก็ใส่น้ำปลาร้ารสเด็ดของเราลงไปเลยครับ ส่ำนี้ล่ะครับผม เทใส่ภาชนะของหอยครับ เพราะว่าครกผมน้อยครับ ใส่บ่ได้ครับ มาคนให้น้ำเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อหอยนั่นแหละครับ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับหอยเราก็ล้างทำความสะอาดให้หลายๆน้ำหรือว่าแช่ไว้จักมื้อสองมื้อนะครับผม นี่แหละครับ เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ มาเด้อครับผม ตำหอยนาครับ ตำหอยนาครับ แซ่บๆนำกันครับผม นี่นะครับ กินกับข้าวปุ้น กินกับผักนี่แหละครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ